ผีกะ เรื่องเล่าสยองขวัญจากพันทิป .com เรื่องนี้เป็นเรื่องเล่าจากญาติผู้ใหญ่ที่ท่านเจอมาด้วยตัวท่านเอง ไม่ได้มีเจตนาให้ผู้รับฟังมีความรู้สึกว่าศาสนาใดดีกว่ากัน แค่เป็นเรื่องเล่าจากประสบการณ์เพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ด้วยความที่อยู่บ้านนอก ในยุคก่อนๆคงจะเดากันได้ว่า ป่าจะค่อนข้างเยอะ และพื้นที่ในการปลูกบ้านสมัยก่อน ต้องอาศัยการจับจองและแผ้วถางเอง ดังนั้นบริเวณของเราเลยเป็นทุ่งนาที่ติดกับภูเขา และในบริเวณนั้นอยู่กันแค่เครือญาติ ไม่มีคนนอกสายเลือดเลย ภาคเหนืออย่างที่รู้ๆกันดีว่า เรื่องเล่าผีสางค่อนข้างเยอะ ยอดฮิตเลยก็คือผีกะ ผีกะของภาคเหนือนี้ จะอารมณ์คล้ายๆกับผีปอบ แต่น่าจะมีที่มาจากผีบรรพบุรุษที่ชาวบ้านเลี้ยงเอาไว้ แต่หากเลี้ยงไม่ดี ผีก็จะหันมากินเครื่องในลูกหลานแทน ทั้งนี้ผีกะยังสามารถจำแลงเป็นสัตว์ต่างๆได้อีกด้วย คนที่เลี้ยงผีกะจะมีสิ่งที่สังเกตได้ชัดคือ กลางวันจะหน้าตาธรรมดาไปถึงแย่ แต่พอตกดึกเท่านั้นแหละ หน้าตาจะหล่อสวยกันขึ้นมาทันที และอีกสิ่งหนึ่งตามที่ได้ยินเขาเล่าสืบกันมาก็คือ คนที่เลี้ยงผีกะจะมีวอกหรือลิงขนาดเล็ก นั่งอยู่บนบ่าคอยเลียหน้าตาเจ้าของ และเวลาไปไหนมักจะมีนกแสกบินนำเสมอ เข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะคะ บ้านใกล้เรือนเคียงที่เป็นเครือญาติ มีป้าสะใภ้คนหนึ่งแต่งงานเข้ามาอยู่ในหมู่บ้านนี้ เป็นผู้หญิงหน้าตาธรรมดาธรรมดาบ้านๆ ตัวเล็กๆ ผิวสองสี ขอแทนชื่อแกว่าป้าท้อละกันนะคะ ป้าท้อเป็นคนที่ขวัญอ่อนและปากไว ต้นสายปลายเหตุของเรื่องนี้ไม่มีใครรู้ว่าแกไปทำอะไรอีท่าไหน ถึงได้ไปถูกตาต้องใจผีกะเข้าตัวหนึ่ง ด้วยความที่พื้นที่แถวบ้านป่าค่อนข้างเยอะ บวกกับเป็นพื้นที่จังหวัดที่เปิดทำเฟอร์นิเจอร์ไม้สักอย่างถูกกฎหมาย ป่าสักจึงมหาศาลทุกข้างทางถนน หลังจากออกไปข้างนอกกลับมา ป้าท้อมีอาการแปลกๆ ดูลุกลี้ลุกลน ปากก็พร่ำบอกแต่ว่า มีคนตามมา ผัวแกหรือก็คือ ลุงราม ก็วิตกว่าเมียเป็นอะไร ทำไมพูดจาประหลาดประหลาด ด้วยความไม่เชื่อเลยนิ่งเฉยปล่อยให้ป้าท้อแกเพ้ออยู่อย่างนั้น จนฟ้าเริ่มมืดแล้วเข้านอน คืนนั้นป้าท้อไม่สงบเลย นอนไม่ได้หวาดกลัวทุกสิ่งจนกระทั่งเช้า ลุงรามนำเรื่องนี้ไปปรึกษาแม่ของตนคือยายสา ตัวของยายสานั้นนับถือศาสนาคริสต์และเป็นเพียงคนเดียวในบ้านตอนนั้นที่ไม่นับถือศาสนาพุทธตามลูกผัว เพราะตระกูลของแก นับถือศาสนาคริสต์กันมาหลายชั่วอายุคนแล้ว แกจึงบอกให้พิสูจน์ด้วยการนำแป้งฝุ่นไปโรยตรงขั้นบันไดบ้าน ซึ่งบ้านของลุงรามและป้าท้อเป็นบ้านไม้ บันไดซึ่งเป็นซี่ๆโปร่งๆ คงพอนึกกันออกนะคะ หลังจากโรยแป้งเสร็จก็ให้ป้าท้อเดินขึ้นไปบนบ้านชั้นสองเพียงคนเดียว แล้วก็เกิดสิ่งประหลาดที่ทำให้ทุกคนแทบหยุดลมหายใจ รอยเท้าขนาดใหญ่ปรากฏตามหลังป้าท้อไปติดๆ แกที่หันมาเห็นก็ทรุดฮวบลงเลยด้วยความกลัว ทีนี้ปากแกก็พร่ำว่า มันจะเอากูไป มันจะเอากูไป จนลุงรามอยู่ไม่สุขต้องรีบพาแกไปหาพระแถวบ้าน แต่จนแล้วจนรอด เจ้าผีตัวดีก็ไม่ยอมออกไป ทั้งยังสำแดงเดชอาละวาดเข้าสิงไม่หยุดหย่อน เจ้าผีกะตัวปัญหามีการแอบอ้างเท้าความไปว่า ป้าท้อเมื่อชาติที่แล้วเคยอยู่เป็นคู่ผัวตัวเมียกับมันมาก่อน มันตามหามานานแสนนาน และวันนี้มันเจอแล้ว มันจะเอาป้าท้อไปอยู่ด้วย อาการของคนผีเข้าก็จะมีลักษณะอาการที่ต่างกันออกไป บ้างร้องไห้ คำราม กรีดร้อง แต่ของป้าท้อแสดงออกมาในลักษณะอาการขึงขัง บึ้งตึง ตีอกชกหัวจนร่างกายแกบอบช้ำไปหมด เดือดร้อนผัวแกกับบรรดาญาติญาติต้องพากันกดจับแกไว้กับที่ พระประจำวัดนี้ท่านก็ทั้งพรมน้ำมนต์ สวดคาถา ใช้สารพัดวิธีต่างๆขับไล่ แต่ยิ่งกลับทำให้มันอาละวาดหนักขึ้น จากท่าทีบึ้งตึง เปลี่ยนเป็นเกรี้ยวกราด ดูถูก เสียงหัวเราะเย้ยหยันของผู้ชายดังออกมาจากปากของป้าท้อ สนั่นไปทั่วลานวัด
กูไม่กลัวหรอก เป็นแค่พระกระจอกกระจอกมาไล่กู
ด้วยจนปัญญาพระท่านเลยสุดจะทานทน ท่านเลยแนะนำให้ไปหาพระเกจิดังๆท่านอื่น ลุงรามเลยต้องพาร่างป้าท้อที่มีผีกะแฝงอยู่ย้ายไปยังอีกวัด แต่จนแล้วจนรอดก็อีรอบเดิม ยิ่งพระเก่งมากเท่าไหร่ มันก็ยิ่งสำแดงเดชมากเท่านั้น ถ้อยคำท้าทายมากมายถูกพ่นออกมาไม่หยุดหย่อนทั้งวัน สุดท้ายลุงรามเลยจำใจต้องพาป้าท้อกลับบ้านมาก่อน พอกลับมาถึงบ้าน มันก็ยอมออกแต่โดยดี แต่ยังคงวนเวียนอยู่ใกล้ๆป้าท้อ ทั้งทำเสียงโครมคราม เสียงกระทืบเท้า และจะหนักข้อขึ้นเมื่อลุงรามมาอยู่ใกล้ๆแก เมื่อพึ่งพระไม่ได้ ลุงรามเลยเบนเข็มไปทางหมอผีแทน เช้าวันถัดมาลุงรามพาป้าท้อเดินทางข้ามอำเภอไปหาหมอผีชื่อดังเจ้านี้ ตลอดทางป้าท้อก็บ่นพึมพำแต่ว่า มันอยู่ตรงนั้นตรงนี้ จนทุกคนพากันขวัญผวาไปหมด จากร่างกายที่เคยเต็มอิ่ม ตอนนี้ป้าท้อผอมซูบ ทั้งๆที่ผ่านไปยังไม่ถึง3 วันด้วยซ้ำ เมื่อมาถึงหมอผี อย่างที่เรารู้ๆกันว่า พวกที่เขามีวิชาอาคม มักจะมีสารพัดสิ่งของขลังไว้ใช้ รวมถึงหมอท่านนี้ด้วย เริ่มด้วยงาช้างนำมาทิ่มแทงตามร่างกาย พอกระทบกับผิวหนังป้าท้อเท่านั้น มันก็โผล่มาสิงอย่างกับนัดหมายกันไว้ ไม่มีแม้แต่เสียงร้องโหยหวน มีเพียงเสียงหัวเราะแหบห้าวกังวานแทน มันเริ่มท้าทายอาจารย์หมอท่านนี้ทันที ดังนั้น สารพัดของขลังจึงประโคมใส่ร่างป้าท้อไม่หยุดยั้ง หากแต่ผลก็ยังเหมือนเดิม มันไม่ออกและไม่ยอมไปไหน เมื่อหมอผีเจ้าแรกปราบไม่ได้ เจ้าที่สอง สาม และสี่จึงตามมา แต่ทุกครั้งผลลัพธ์ก็ออกมาเหมือนเดิม จนเจ้าสุดท้ายถึงกับเอ่ยออกมาว่า
ตอนมีชีวิตเป็นคน มันก็คงมีวิชา ไม่งั้นไอ้ผีกะตัวนี้มันคงทนไม่ไหวแล้วล่ะ
ราวกับคำสรรเสริญเยินยอ มันตีอกชกมือพอใจบอกว่า อย่าพยายามมาขัดขวางทางรักของมัน ยังไงซะ มันก็จะเอาป้าท้อไปเป็นเมียมันเสียให้ได้ ลุงรามที่จนปัญญา เมื่อทำอะไรไม่ได้เลยจำใจต้องพาป้าท้อและผีกะตัวนี้กลับบ้านอีกครั้ง พูดถึงยายสาก็รออยู่ที่บ้าน หลังจากที่ลูกชายพาสะใภ้ของแกหายไปเกือบทั้งวัน ก็นั่งคิดนอนคิดไม่ตก เลยมาหายายของเราที่บ้านขอคำแนะนำปรึกษา ซึ่งอย่างที่เคยเกริ่นไว้ว่าบ้านของเรานับถือศาสนาคริสต์กันหมด จึงลงเอยด้วยการแนะนำให้พาป้าท้อไปที่โบสถ์ ที่ประกอบพิธีของศาสนาคริสต์ บ้านเรานับถือนิกายโปรเตสแตนต์นะคะ เป็นคริสเตียน เช้าวันรุ่งขึ้น ยายสาเลยพาลุงรามและป้าท้อเดินทางไปที่โบสถ์ใกล้บ้าน ซึ่งทางนั้นเองก็ได้รับการติดต่อมาแล้วว่า ยายสาจะพาสะใภ้มาเนื่องจากโดนผีเข้า พอไปถึงทุกคนก็ไม่รอช้า พาป้าท้อเข้าไปด้านในตรงแท่นพิธี จากนั้น ศาสนาจารย์หลายท่านก็เริ่มทำการอธิษฐาน อย่างที่รู้ๆกันมานั่นแหละค่ะ ว่าชาวคริสต์จะมีการอธิษฐานกันอยู่เนืองๆ ทั้งสารภาพบาป อ้อนวอน และต่างๆนานา ก็คงจะคล้ายๆการสวดมนต์ของชาวพุทธ ซึ่งในครั้งนี้ ศาสนาจารย์ทุกคนจึงพากันอธิษฐานช่วยป้าท้อในการขับไล่ผีกะอย่างเต็มที่ หลายๆคนอาจจะงงนะคะว่ามันเกี่ยวอะไร ช่วยได้ตรงไหน เราขออธิบายแบบรวบรัดเลยนะคะ ในศาสนาคริสต์เราจะไม่มีการนับถือผี เพราะเราเรียกสิ่งเหล่านั้นว่าวิญญาณ เมื่อเรานับถือพระเจ้า ผีจึงไม่กล้ามายุ่งเกี่ยวค่ะ หากแต่ยังขัดแย้งเพราะเห็นในหนังฝรั่งก็ยังโดนผีเข้ากันโครมโครม นั่นไม่ใช่ผีนะคะ สิ่งเหล่านั้นก็คือสาวกและซาตานค่ะ ดังนั้นการอธิษฐานขับไล่มันจึงเป็นเรื่องปกติ การอธิษฐานขับไล่เริ่มต้นขึ้น และถูกแทรกด้วยเสียงร้องของป้าท้อ เสียงใหญ่แหบ แผดร้องอย่างกับเจ็บปวด ร่างของป้าท้อดิ้นทุรนทุราย ปากก็บอกพอแล้วกลัวแล้ว ลุงรามที่ยืนดูอยู่ก็พยายามจะเข้าไปช่วย แต่ยายสาก็รั้งลูกชายแกเอาไว้ บอกให้ทน ถ้าอยากให้ป้าท้อรอด ไม่รู้ว่าผ่านไปนานเท่าไหร่ สุดท้ายผีกะตัวนี้มันเริ่มพ่ายแพ้ แล้วก็ถอยออกไป ป้าท้อที่ได้สติก็พรั่งพรูน้ำตาออกมาไม่ขาดสาย ด้วยความศรัทธา แกก็เลยขอเปลี่ยนศาสนา แล้วหันเข้าหาพระเจ้าตั้งแต่วันนั้น จนมาทุกวันนี้ แกก็ไม่เคยโดนผีเข้าอีกเลย